คุณลำใย กำลัง เอาบั้งไฟขึ้นฐานครับ
ฐานคุณกำลังขึ้นอยู่นี่คงจะเป็นคุณลำใยเนาะครับ
ครับผม วัดสะโพครับ ส่งเขารวมชิงชัย
ครับผม
เอาไปตองไปให้ขั้นนี้เนี่ยเด้อว่ามันเป็นสมหรอบ่ ล่างเป็นแต่หมอลำเลิกเท่าปานนี่มันมือเบิดหรอบ่ขั้นนี้
บ่แม่นมันบุญเขาฮู้หรอบ่
ทีมงานตากล้องนะครับเนื่องจากสถานที่มัน คับแคบนะครับสำหรับวันนี้ คุยกันเสวนากันกับทีมงานของคุณลำไยขอบคุณวัดสาโพผู้ให้การสนับสนุนครับ ลูกหลานทีมงานคุณลำไยร่วมกับวัดสาโพ นำมาสู่เพื่อชัยชนะ ขอให้ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ทำเวลาได้หลายๆทำคะแนนได้เยอะๆขยับท่านขยับขยับ นี่จุดนี้ออกเลยนะครับจุดนี้ออกเลยท่าน จุดนี้ขยับออกท่านขยับออก เชิญ
มาเพียงสามเพียงสามอะไรกัน
ขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำเวลาได้หลายๆขอที่งาน คุณลำไยของวัดสะโพ จงโชคดี3 2 1ไป ดันไปครับดันไปครับดันไปดันไป อย่ายศอย่ายศ พ่อจ๋าแม่จ๋า
ไปได้นะครับ
พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยด้วย หลายทางมีอาการนิดๆแต่กลับไปตัวไรเลย
โยกโตขลังเมฆครับ คุณลำไย 150ผ่านไปไว้ยังเห็นครับ ตรงๆครับหางดีแล้วครับ
โยกเบาๆวนเบาๆมากหน่อยเบิ่งกันไปครับ
โยกเบาๆวนเบาๆ โยกเบาๆวนเบาๆ
พี่น้องเบิ่งในป่าเผาๆนะครับตำแหน่งหางอยู่ในป่าเผาๆเบิ่งหลุดป่ามามันเป็นตัวใหญ่หรือตัวน้อย นะรับเบาได้หรือไปดิ นี่แน่อยู่โอ้ยมันคือตาขี้ไหล
<laughs> มันก็อยู่ไกลครับอยู่สูงครับมันก็อยู่สูง
อันเห็นก้อนแล้วคุยที่ได้บาทเลย 250ผ่านไป
<laughs> 200ผ่านไปครับ250ผ่านไปครับไฟสูง
เอาพี่น้องเบื้องด้านซ้ายของช่องน้ำเงินน้อยด้านขวาของช่องน้ำเงินใหญ่นะครับ นั่นคือตำแหน่งหางครับ ช่องน้ำเงินช่องน้อยสองจุดหางจะเบียดอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ โยกเบาๆลงเบาๆเบาดี
เบาครับเบาไฟ
โอ้ยมันบ่เป็นไพ่อยู่บ่บัตรเด็ดบังแรกมันคือทำงานเลยแท้บุรี
บ่สูงวะ
กูว่าได้ออกโตกลับนะครับ ก็อย่างภาพ
ไฟได้อีกเป็นร้อยแล้วครับพระเจ้าว่า
โยกเบาๆลดระดับอย่างนี้ครับตำแหน่งหางในป่าเผาๆ สุดยอดของน้ำหนักหางครับเลขใดเนาะ อ๋อปลายทาง
อ๋อนี่เห็นแล้วครับ
บวกกันเนาะ
เห็นแล้วครับ
งองูถูกทุกข้อ
โอ้ยลงนิ่มลงนวลครับลงงามครับ เบาครับเบา ค่อยๆโยกลงเบาๆครับ
ทางด้าน ฐานปูนเด้อฐานปูนเป็นหน้าที่ของทีมงานของหลักชั่วโมงเลยครับขยับออกมาเลยนะครับ
เมบได้ ร้อย หมุน ตีเป็นวงแคบ
ของหลักชั่วโมงขยับมานะครับ ส่วนฐานเหล็กเป็นหน้าที่ของทีมงาน
ๆวน ครับโอ้ยได้หลายครับขั้นแบบนี้ครับ
เจ้าพ่อผู้เงิน อยู่ในระหว่างของการตกแต่งนะครับ
ตักลงละหมุน ลอยตักวนละหมุนลอยเมบลงมาอย่างสวยงามครับ
น้ำหนักคงเส้นคงว่าตลอดครับ
เบาครับเบาคุณเบาครับ
คอยโยกคอยเครื่องคอยลดระดับเบาๆ
ลงได้สวยงามมากๆครับ คุณลำไยครับ คอยเคลื่อนคอยลดระดับเบาๆ โอ้ยแน่นอนของเพิ่นครับคุณลำไย
360ผ่านไป
360ผ่านไป70 80 90 พุ่นละครับ 70
ตำแหน่งหางกับพี่น้องเบื้องหน้าฐานไล่ไปแสดงขึ้นไปนะครับทางด้านซ้ายเลย
80 90 พุ่นละประมาณ นะครับ
แน่นอนมากๆสำหรับทีมงานของคุณลำไยครับสุดยอด
แน่นอนมากๆ ยอดครับสีลงใส่ไป ลงขับทางแล้วครับ
รับเงินมัดจำอยู่กับล้อเผานะครับเพราะว่าผมติดต่อไว้จะโดนแล้วนะครับสำหรับไทยนี่ขวัญใจกะทินี่
เดือนละ 390 นี่แน่นอนครับลุงหลอดฟันธง
ตามลงมา ซึ่ง395
395ครับผม คุณลำไยขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ